อดีตสามีเขาเคยเตือนลีน่าจังสงสารพิ้งกี้ เป็นที่น่าสนใจของโลกโซเชียลกับกรณีของนักแสดงและนางแบบชื่อดังอย่างพิ้งกี้สาวิกา ชัยเดชพร้อมคุณแม่และพี่ชาย ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำภายหลังศาลอาญาไม่ให้ประกันตัว จากคดีแชร์ลูกโซ่ Forex3D พร้อมด้วยจำเลยในคดีนี้รวม 19 ราย ที่ถูกแจ้งข้อหาหนักในความผิดฐานทุจริต โดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ จนกระทั่งล่าสุดวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาคุณแม่ลีน่าจังหรือลีน่าจังจันยา นักธุรกิจและทนายความ ได้ออกมาไลฟ์สดพูดถึงพิ้งกี้สาวิกา เกี่ยวกับคดี Forex3D โดยลีน่าจังเผยว่าพิ้งกี้น่าสงสาร นางได้ผัวดีแต่นางหย่ายอมทิ้งสินสอด 300 ล้าน เพื่อให้ชีวิตตัวเองมีอิสระ เมื่อก่อนก็ไปว่าแย่งผัวเขาธัญญา จนต้องเนรเทศตัวเองไปที่ประเทศอินเดียไปแสดง ชีวิตอาภัพไง อดีตสามีเขาเคยเตือนนะ ที่อย่าไปคนรวยนะ เป็นหมื่นล้านเลย บอกว่าถ้าใช้ชีวิตแบบนี้บั้นท้ายจะหมดแล้วก็จริง ซึ่งลีน่าจังรู้จักพิ้งกี้ตั้งแต่ 18 ปี ตั้งแต่ปี 2547 เนื่องจากตอนนั้นตัวเองจ้างงานพิ้งกี้ 50,000 บาท เพื่อให้มาออกงานอีเวนท์ที่ประตูน้ำ โดยตอนนั้นพิ้งกี้ยังเด็กอยู่ บางคนบอกเอาข่าวพิ้งกี้มาลบข่าวการเมืองนั้นไม่จริงหรอก เพราะอัยการสั่งฟ้องใช้เวลาพิจารณาเป็นปี เขาฟ้องชุดแรกไปแล้ว แต่ในระหว่างที่ลีน่าจังไลฟ์สดอยู่นั่นเอง กลับมีสายโทรเข้ามา แม่ลีน่าจังถาม แม่ลีน่าจังทำอะไรอยู่อะงานนี้ลีน่าจังตอบกลับด่าชุดใหญ่เลยว่า ไลฟ์สดอยู่อีจุดๆโทรมาทำไม กูกินข้าวอยู่ ทางลากจุดๆดอกจุดๆก่อนลีน่าจังจะกดวางสายทันทีทำเอาชาวเน็ตที่เข้ามาเห็นคลิปดังกล่าวแล้ว เข้ามาคอมเมนต์แซวถึงคนโทรเข้ามา เป็นเสียงเดียวกันว่า อาภัพสุด หลังได้พรจากคุณแม่ลีน่าจังไปแบบเต็มๆ โดยไม่มีสิทธิ์ได้พูดโต้กลับแม้แต่คำเดียว เราไปชมคลิปบางส่วนบางตอนที่คุณแม่ลีน่าจังเนี่ยได้พูดถึงพิ้งกี้ รวมไปถึงที่มีคนโทรเข้ามากลางไลฟ์สดด้วยค่ะ
พิ้งกี้น่าสงสาร นางได้ผัวดีนะ แต่นางอ่ะอย่า ยอมทิ้งสินสอดตั้ง300 ล้านนะเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตอิสระ เมื่อก่อนก็ว่าไปแย่งผัวเขาธัญญาจนต้องเนรเทศตัวเองไป ที่อินเดียไปแสดง ชีวิตอาภัพไง อดีตสามีเขาเคยเตือนนะที่หย่าไปนะคนรวยนั่นน่ะเป็นหมื่นล้านเลย บอกว่าถ้าใช้ชีวิตอย่างนี้บั้นท้ายก็จะหมด แล้วก็จริงอ่ะแม่รู้จักพิงกี้มาตั้ง18 ปี ตั้งแต่ปี47อ่ะแม่จ้างนาง50,000มาออกงานอีเวนท์ที่แม่จัดที่ประตูน้ำเซ็นเตอร์หรือพาราเดียม ตอนนั้นนางยังเด็กอยู่เลย ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่ลีน่าทำอะไรอะคะ
ไลฟ์สดอยู่โทรมาทำไมกูแดกข้าวอยู่ช้างและดอกทอง คนก็บอกเอาข่าวพิงกี้มากบข่าวกันมึงไม่จริงหรอกเพราะเรื่องนี้มันอัยการสั่งฟ้องใช้เวลาพิจารณาตั้งเป็นปี เขาฟ้องชุดแรกไปแล้ว
โอ้โห งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าคุณแม่ลีน่าจังเดือดสุดๆ ด่าไฟแลบด่าไฟลุกทำให้คนที่โทรเข้ามาเนี่ยไม่มีทางโต้กลับเลยทีเดียวค่ะ และจะสังเกตได้ว่าคุณแม่ลีน่าจังเมื่อไลฟ์สดทีไรจะมีคนโทรเข้ามากลางไลฟ์สดอยู่ตลอดทุกไลฟ์สดเลยทีเดียว และคุณแม่ลีน่าจังก็กดรับและกลางไลฟ์สดเลยทีเดียวค่ะ ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ